กัน สวัสดีครับผมวันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่เหรอ เช้าวันที่หกเพิ่นว่าได้สร้างกับเขาแต่ป่าหลวงหอดวันที่ครับ วันนี้อยู่บ้านแพงเขตสว่างวีระวงศ์เฮาครับ ตำบลสว่างคือเก่า บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอ้อมแอมแต่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ เป็นบ่อสี่นิ้วครับผม ใส่ครัวเรือน ไปรดผักรดหญ้าน้ำปลูกครัวเรือนเฮาพอได้กินครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเหลือเล็กๆน้อยๆก็ขาย นี่แหละครับบ้านเพิ่นทางเข้าบ้านแพง
ไว้มาเมื่อต้นไม้จอหาจังจ้า
เดี๋ยวนี้ได้อยู่ประมาณสามสิบสองเมตรครับผม เป็นบ่อสี่นิ้ว เออครับผมเป็นบ่อสี่นิ้ว บ่ได้อยู่ในป่าครับหรอกครับป่าป่ากับป่าก็มะม่วงหิมพานต์ เป็นบ่อสี่นิ้วเด้อครับผมมื้อนี้ โชคหมานเด้อผู้ข้าเอ้ย <coughs> คุณพระพุทธธรรมคุณ พระสงฆ์ธรรมเด้อผู้ข้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณแม่หมอเฒ่าเจ้าธรณี
เอาบ่
รักสมรักษาอยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยกอะที่เดียวนะ บ่ไหวก็จัง
บ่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 ครับครับเองครับบ่ครับ เอ็นบ่ครับผม
โชคหมานเด้อผู้ข้าเอ้ย <coughs> นี่ครับทำเลก็อยู่ประมาณนี้ ทำเลงามอยู่ครับผม อ๋อขออนุญาตถอดถอนการเจาะครับเป่าน้ำครับผมอันนี้ ว่าปริมาณน้ำบ่อนี่เฮาสิได้อยู่จักคิวต่อชั่วโมงหรือจักลิตรต่อชั่วโมง
ใหม่ยังว่ามันใหม่
อ้าวครับผม
แรงเลย